สรุปสั้นๆ กฎอัยการศึกเกาหลีใต้จบได้ภายใน 3 ชั่วโมง และอาจนำไปสู่การถอดถอนประธานาธิบดีในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ค่ะ เริ่มต้นจากคืนวันที่ 3 ธันวาคม 2024 ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ได้ออกมาประกาศกฎอัยการศึก โดยมีสาระสำคัญคือต้องการกำจัดกลุ่มต่อต้านตนที่ซ่อนตัวอยู่ในประเทศ ทว่าปฏิกิริยาของชาวเกาหลีใต้ รวมถึงฟากการเมืองเนี่ยกลับสวนทางกันค่ะ ฟากการเมืองโดยพรรครัฐบาลเนี่ยบอกว่าการกระทำของยุนเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ส่วนฝ่ายค้านเองได้เรียกรวมตัวสสเพื่อเข้าไปโหวตคว่ำกฎอัยการศึกนี้ที่รัฐสภา ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ทหารปิดล้อมเอาไว้ พร้อมกับโพสต์เรียกร้องให้ประชาชนออกมาประท้วงเพื่อต่อต้านการกระทำของประธานาธิบดีในครั้งนี้ค่ะ มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารกับผู้ชุมนุมด้วย และในที่สุดผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้านได้ฝ่ากองกำลังทหารเข้าไปที่รัฐสภาผ่านการปีนรั้ว โดยหลายคนมีการไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดีย และในช่วงเวลาตี 1 ของวันที่ 4 ธันวาคมตามเวลาเกาหลีใต้เนี่ยรัฐสภาเกาหลีใต้ได้คว่ำกฎอัยการศึกโดยคะแนนเสียง 190 เสียงของพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา 300 เสียงนั่นเองค่ะ การกระทำดังกล่าวได้ต่อยอดไปที่พรรคฝ่ายค้านได้ยื่นญัตติถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอนในรัฐสภา เมื่อวานนี้คือวันที่ 5 ธันวาคม และรัฐสภามีมติรับเรื่องไว้ และจะมีการลงมติในวันที่ 7 ธันวาคมนี้เองค่ะ อาจจะมีกระแสว่าประธานาธิบดียุนเองอาจจะรอดในกรณีนี้ เพราะพรรคฝ่ายค้านของเกาหลีใต้เนี่ยมีคะแนนเสียงรวมกันไม่ถึง 2 ใน 3 ของการถอดถอนประธานาธิบดี